สวัสดีจ้ามันนี่สิมาเก็บ เอ่อดอกกระเทียมไปผัดเด้อจ้ะ ที่ปลูกไว้ ในสวนนี่ละจ้ะ ผัดเย็นนี้แหละ เก็บให้หน่อยตรงนู้นน่ะ เฮ้ย ขี้ขานเนาะสู ผัดกินก็ไม่เห็นว่าสิขี้ขานจักเถื่อ เก็บเอาแต่หมองตุ้มตูมมันได้จ้ะ อันใดบานก็บ่เก็บเอา อยากได้หลายๆก็ไปเก็บในภูเขา อันนี้ที่ปลูก ในบ้านจ้ะ ดอกสิงโตนี่ เก็บเอาแต่ ตุ่มๆมันได้จ้ะ นั่งเก็บเอาในสวนนี่ละ อันใดมันบานแล้วก็ เอาไว้ เป็นเม็ด ที่จริงมันก็ยังอ่อนอยู่เด้อกรอบ <coughs> เออ ถ้าหาไปภูเขา มันจะอึดดอกไปเลือกเอา นี่เขา เก็บไปเฉพาะกินจ้ะ เฉพาะสิเฮ็ดกับเขาวมันนี่แหละ ข้าวอย่างนี้ ดอกบานก็อย่าเอา เก็บเอาแต่ ตุ่มๆมันจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักเสียน มันมาจากภูเขาคือกัน เห็นไอ้บ่อากาศดีๆพวกฝรั่งมันมาย่างของอ่ะ มันย่างแต่เด็กคนตัว ได้กินหมูย่าง หมาย่าง เก็บให้หมดนั่นแหละ อันนั้นที่มันตุ้มๆมันน่ะ เฮ้ยนี่เนาะ
โอเค
โอเคจ้ะ
หมด
นี่จ้ะก็ประมาณนี้ล่ะ แต่เพิ่นขุดเอารากอันเมลติกให้ได้จ้ะ เอาไปสดๆอีสิเผ็ดเผ็ดเด้อ ไปสไลด์ รากมันอยู่ ได้แค่นี้เอง แค่นี้ก็แค่นี้ โอเคแล้วจ้า ดอกกระเทียม บ้านของเขาเนาะ ก็เอาประมาณนี้แหละจ้ะเดี๋ยวจะเอาไปผัด ผัดเย็นนี้แหละจ้ะ แล้วก็ตอนแรกว่าสิบ่เก็บเอาดอกผัก ผักของตุงฝรั่งฝรั่งนี่เนาะ เก็บมานิดนึงจ้ะแล้วก็มีผัก ผักยัง ผักกระถินป่า แล้วก็ เก็บสะเดามานิดหน่อยจ้ะ แค่นี้แหละ นี่ก็ แล้วก็มีตำลึง แล้วก็มีตำลึงด้วยจ้ะ นิดหน่อยมันนี่ก็ ทำกับข้าว หัวหมากเพชรจ้ะขุดเอาในสวนนี่แหละ ผักอันนี้ก็สิเอาไปลวกกินกับน้ำพริก กะประมาณนี้แหละจ้ะผัก อันอันนี้ของในสวนแล้วดอกกระเทียม โอเคจ้ะ บัดนี้สิมาผัดดอกกระเทียมป่าใส่หมูแล้วจ้ะ แต่ว่าเป็นกระเทียมบานเลยจ้ะเอามาปลูกในบ้านไปเก็บมาในสวนนี่จ้ะแล้วนี่ก็สิมีรสดีมีซีอิ๊ว แล้วก็มีน้ำตาล ประมาณนี้แหละจ้ะเฮาก็สิผัดใส่หมูจ้ะ กระเทียมลงแล้วจ้ะ แล้วก็พริก ผัดไข่ ผักบุ้งไฟแดงนั่นแหละจ้ะ แต่เราจะไม่ใส่เต้าเจี้ยว โอ้หอมแต่ว่า หอมกระเทียม อย่าให้พริกมันสุกเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวมันสิเผ็ด พริกถ้ามัน โดนน้ำมันเนี่ยโอ้ความเผ็ดมันออกจ้ะ หมูลงจ้ะ เพราะว่าเขาก็สิบ่ต้องปรุงหยังเลยจ้ะทุกอย่างเขาใส่น้ำผักหมดแล้ว ก็มีน้ำตาลมีรสดี มี เอ่อซีอิ๊วปรุงรส หมูสุกแล้วจ้ะ เพิ่มซีอิ๊ว ดำไปนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อสีสัน อากาศที่ดีเด้อพวกนี้ ฮ้อนก็ฮ้อน ออกบ้านก็ ไปกับพวกฝรั่งมัน ย่างนั่นย่างนี่เนาะเหม็นควันไฟมัน เหม็นเพราะอย่าง พวกฝรั่งมันชอบย่างหมูแบบใหม่ๆดำๆ เพราะนั้นมันก็กินแซ่บว่าซั่น ประมาณนี้ละจ้านี่อร่อยแล้วแต่ว่าเผ็ด คือว่ามันก็สิกินยากอยู่แล้วเดี๋ยวสิทอดไข่ ไข่เจียวโอเคแค่นี้เดี๋ยวทอดไข่เจียว ตอนนี้มาทอดไข่เจียวนะจ๊ะ ทอดแบบด้านๆนะจ๊ะแบบด้านๆ มักกะลีน แล้วก็ น้ำมันพืชนิดหน่อย เพราะว่า ผัดเอ่อ ดอกกระเทียมปลาเนาะ ค่อยชิมเบิ่งแล้วมันเผ็ดสำหรับข้าเจ้า ก็เลยให้กินสองอย่างนี่แหละส่วนตัวนี้ก็ แก้เผ็ดไป ไข่เจียว ทอดแบบด้านๆไม่ต้องฟู ไข่เจียวก็ครับเออกลับด้านแล้วนะจ้ะ ขนาดว่าทอดด้านๆเนี่ยมันยังฟูอยู่เด้ โอเคจ้ะเป็นอันมาเสร็จสับเรียบร้อย โอเคจ้าเมนูวันนี้ก็มีทั้งจืด ทั้งเผ็ดจ้ะ ผัดดอกกระเทียมป่าจ้ะ กระเทียมบ้านเลยล่ะเอามาปลูกในบ้านก็เป็นกระเทียมบ้านนี่แหละจ้ะ แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็ข้าวสวย ข่อยหุงข้าวข้าวมะลิผสมข้าวเหนียว โอ้ยเหนียวกันตุยๆเดี๋ยวข่อยจะเอามาตี เออใส่เครื่องเฮ็ดเอ่อ ข้าวเกรียบดีกว่า ก็สิกินบ่ไหวแล้วข่อยสิหุงข้าวใหม่อยู่ โอเคได้จ้า เมนูมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเอาไว้พอกัน คลิปหน้าด้วยจ้ะสวัสดีจ้ะ อร่อยง่ายๆจ้ะ